สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แม่ไฝสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะอ่า เอฟ ซี ที่น่ารัก เอฟ ซี ที่ใจดีเนาะค่ะ มื้อสองมื้อนี้พี่น้องก็คือสิรอคลิป เพราะว่ายายไฝก็เคยอัปเดตคลิปบรรยากาศงานแสดงสถานที่ต่างๆนะคะเคยถ่ายคลิปมาลงให้พี่น้องได้เห็นทุกมื้อว่า วันนี้แสดงที่ไหนบรรยากาศสถานที่ทำการแสดงเป็นอย่างไรพี่น้องก็รอเนาะค่ะเนาะอืมแต่ว่ามื้อสองมื้อนี่วันที่หนึ่ง สอง สามนี่ อ่าอาจสิบ่เห็นคลิปบรรยากาศแบบนั้นเพราะว่าอ่างานเราถูกยกเลิกเนาะค่ะพี่น้องงานเรายกเลิกวันที่สองกับวันที่สามแต่ว่าวันที่หนึ่งเนี่ยว่างเพราะว่าวันที่หนึ่งเรามีงานไลฟ์สดของรถแห่พงศกรเนาะค่ะวันที่สองเนี่ยเราเล่นอยู่บ้านสูบตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลย วันที่สามอยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิแต่เรายกเลิกเนาะค่ะพี่น้อง ยกเลิกเพราะว่าทางบอสเพิ่นแจ้งมาว่ายกเลิก หลายๆ คนก็สิสงสัยอีกเดะบัดนี้ว่าเป็นหยังคือยกเลิกเนาะค่ะทำไมถึงยกเลิกเอ่อมันเป็นงานปิดวิกค่ะพี่น้อง อันนี้เว้าก็ให้พี่น้องแบบเปิดอกเลยเนาะค่ะเนาะ เปิดอก พูดความจริงให้พี่น้องฟังเลย อืมอ่างานปิดวิกนี่บางทีเราไปเก็บบัตรล้อมผ้าบัตรละร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบ แต่อีสานต่างจังหวัดเฮานี่ร้อยยี่สิบ คนบ่หลายค่ะพี่น้อง ประสบสภาวะขาดทุนนะคะขาดทุนหลายงานต่อเนื่องกัน ถ้าเป็นงานเจ้าภาพ ชมฟรีงานงิ้วงานเจ้าภาพ งานกฐินเนี่ยเอ่อไม่มีปัญหานะคะ เราไม่เคยโดนยกเลิกงานเจ้าภาพ แต่ว่างานนี่มันเป็นงานแบบงานปิดวิกแบบเอ่อแบ่งเปอร์เซ็นต์กับผู้จัดไหมครับพี่น้อง แบ่งเปอร์เซ็นต์กับผู้จัดเจ็ดสิบ สามสิบจังซี้แหมอ่าบัดนี้เราไปล้อมผ้าไปปิดวิกเนี่ย มันมันเป็นช่วงที่มีงานงิ้วมันเป็นช่วงที่มีงานฟรีหลายเฮ็ดให้คนมาเบิ่งหมอลำบ่หลายค่ะ คนน้อยเก็บบัตรได้บ่หลายก็ขาดทุนจั่งซี้เออ หัวหน้าก็ได้จกใส่พอจกใส่จกใส่หลายๆงานเข้ามันก็เฮ็ดให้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 ขาดทุนไปหลาย เขาเอิ้นว่าเจ็บเนื้อตัวเองจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง จริงๆแล้วจากความรู้สึกของแม่ไฝเนาะค่ะ ผู้อยู่ในวงการมาโดนเนาะสมัยอยู่วงแม่นางสิริพรแต่กี้เนาะค่ะเนาะอืมเอ่อคันคันปิดวิกแล้วขาดทุนหลายเนี่ยเพิ่นก็สิหยุดเดะค่ะพี่น้อง แม่ไฝก็เคยเว้ากับกำนันแพอยู่ว่าแพคือบ่บอกหัวหน้าเพิ่นหยุดซะถ้าออกงานเจ้าภาพหรือว่างานใดที่เป็นตาคนหลายๆเราก็จั่งไปจั่งซี้แหมหัวหน้าเพิ่นก็คือที่เพิ่นบ่หยุดนี่ก็เพราะว่าเพิ่นเป็นห่วงสมาชิกนะอยากให้สมาชิกมีรายได้จั่งซี้แหมพี่น้องเออเจ้าของสิจกทุนใส่ก็ช่าง แต่ว่าขอให้น้องๆมีงานทำขอให้สมาชิกของวงมีงานทำเพิ่นก็เลยพาไปเดินสาย ไปเดินสายแล้วบัดนี้พอเดินสายปึ๊บมันก็ขาดทุนหลายค่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยขอหยุดอืมขอหยุดซะวันที่สองกับวันที่สามเนี่ยจั่งซี้แหมค่ะ วันที่สี่งานงิ้วหนองบัวแดงนี่ก็ยังสิไปอยู่เด้อค่ะเด้อวันที่ห้าอยู่ที่โคราชอืมวันที่ห้าอยู่ที่โคราชนครราชสีมาเนาะพี่น้อง จังจังสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้ออันนี้เว้าให้พี่น้องฟังแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับพี่น้องที่รอคลิปแม่ไฝเนาะค่ะเพิ่นสิว่าเอ้าแม่ใหญ่ไฝไปไสเนาะเพิ่นสิว่าเอา ส่งกำลังใจถึงทีมงานกันเด้อค่ะเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วค่ะซอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานหมอลำเสียงวิหคเนี่ยกับแม่ไฝเนี่ยเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย